ใครที่มีปัญหาปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง กดไม่ติด พังเจ๊ง ฟังทางนี้ครับ สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ สอนการติดตั้งแอปที่ช่วยควบคุมเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆครับ มันกดไม่ค่อยติดปุ่มด้านข้างอะนะ ดังนั้นใช้แอปนี้ช่วยสะดวกมากครับ คุณสามารถเลื่อนดูด้านบนลงล่างเพื่อกดทางลัดนะ แบบนี้อ่านะฮะ ไม่ต้องกดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง บางทีมันมันกดยากนะ ใส่เคสแล้วมันกดลำบากก็ใช้แอปพวกนี้นะ สะดวกมากๆเลยคุณผู้ชม อย่างเช่นเสียงมีเดียสื่อต่างๆครับ หัวข้อน่าจะหัวเออ นี่คือเสียงเรียกเข้า เสียงมีเดียสัญลักษณ์โน้ตเพลงนะครับ เอ็ม พี สาม หรือวิดีโอ เสียงปลุก เสียงเรียกเข้านะครับ และอื่นๆก็ลองกดอ่ะโอเค ในส่วนการติดตั้งอาจจะซับซ้อนนิดนึง Android บางเวอร์ชันต้องอนุญาตสิทธิ์นะคุณผู้ชม คือบางเวอร์ชันอาจจะไม่ต้องขออนุญาตสิทธิ์ ซึ่งติดตั้งปุ๊บ มันทำงานทันทีนะครับ แบบแต่ว่ามือถือที่ผมใช้รีวิวรีวิวแอปคือ vivo วี ห้า plus ต้องอนุญาตสิทธิ์นะครับ Android เจ็ด นะ ถ้าจำไม่ผิดก็รุ่นเก่าพอสมควร คุณผู้ชมพิมพ์ Volume Control พิมพ์ตามนี้นะครับ ใน Google Play Store Volume Control นะครับ เดี๋ยวผมผมจะแปะลิงก์แอปนี้นะ เพราะมันมีแอปใกล้เคียงมากมาย ลูกเล่นอาจจะไม่เหมือนกัน คือผมเลือก ผมทดลองดูหลายแอป มันใช้ง่ายประทับใจนะครับ โอเค มีมีลูกเล่น ไม่ค่อยมีโฆษณาเยอะก็มีบ้างนะ ก็กดเปิดหรือกดทางลัดของแอปเข้ามาแล้ว ทดทดลองกดสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ แล้วลองเลื่อนดูนะ บางรุ่นเขาเขาจะนำพาคุณเข้าไปในส่วนของการอนุญาตสิทธิ์ คุณก็แค่กดอนุญาต ไปดูกันว่าในส่วนอนุญาตสิทธิ์มันอยู่ตรงไหนนะครับ ไปที่ตั้งค่าเครื่อง อาจจะมีเมนูคล้ายๆกัน Android มันมันดูไม่ยากครับ Android เนี่ยกดเข้าไปในส่วนแอปพลิเคชันนะครับ แอปนี้มันชอบหลุดบ่อยๆ มันไม่โชว์ ก็ลองกดเข้ามาที่เริ่มต้นอัตโนมัตินะครับ ก็กดเปิด Volume Control เมื่อคุณกดออกปิดหน้าจอต่างๆ ให้มันค้างอยู่ในทำงานเบื้องหลังตลอดแบบนี้นะครับ เสียงเรียกเข้าลดเสียงเรียกเข้าโดยไม่ต้องกดปุ่มด้านข้างอะนะ ใส่เคสโทรศัพท์แล้วมันกดลำบากก็ใช้แอปแบบนี้ผมผมมองว่ามันสะดวกมากๆนะครับ ปุ่มลดเพิ่มเสียงลดเสียงมีเดียนะครับ ฟัง เอ็ม พี สาม ดู YouTube ก็สามารถกดด่วนๆแบบนี้ ผู้ชมก็ลองเข้าไปตั้งค่าเกี่ยวกับการอนุญาตสิทธิ์ของระบบนะครับ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน แต่ยังไงมันก็คล้ายๆกัน คิดอะไรไม่ออกให้เข้าไปในส่วนแอปพลิเคชัน มันจะอยู่ในหน้าถัดไปหรือตั้งค่าเพิ่มเติมก็แล้วแต่ครับ ลองเข้าไปในส่วนแอปพลิเคชัน อาจจะตั้งค่าการแก้ไขระบบหน้าต่างลอย เริ่มต้นอัตโนมัตินะครับ หรือว่าตั้งค่าแอปเริ่มต้น นะก็ก็ลองเข้ามาตั้งค่าเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ไอ้เจ้าแอป Volume Control เนี่ย แต่ Android รุ่นใหม่อาจจะต้องอนุญาตสิทธิ์ก็ลองกดกดเล่นช่วงแรกอาจจะกดไม่ติดนะครับ เขาจะนำพาคุณเข้าไปส่วนการอนุญาตสิทธิ์ของระบบ เด้งปุ๊บ ก็แค่กดเปิดนะครับ อย่าลืมกดในหน้าอนุญาตสิทธิ์แค่นั้นนะครับเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ลิงก์โหลดแอปพลิเคชัน Volume Control อยู่ใต้คลิป YouTube อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจเรื่อยมา แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ